โชว์งานเอารีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ยรีวิวเนี่ยเอาวาวเนี่ยเฮ็ดแล้วไหมน่ะ
อืมเดี๋ยวเอาดวนนั้นมา
รีวิวเนี่ยงาน
เอา
เอาออกมารีวิวเนี่ยวาวน่ะเออเอาครับมื้อนี้มาเบิ่งตัดไม้แล้วแล้วเพิ่นสิเอาวาวผลงานออกมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับเอาเหลือม
บ้านมีเจ้าของเลยนี่
เอออันใดอันใดมีเจ้าของแล้ว
บ้านมีจักอัน
บ่มีจักอันเอาคือว่าเขาเจ้าสิมาเอาแล้วมันกะไรอันดวงอันบ่ใส่หาง
อืมเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวปิดโซ่มันกัน
อืม เอออันนี้งานตรงนี้ของเจ้าของกันป่ะเนี่ย
ตัวนี้เขาเจ้าของนี่
เออใส่เบิ่งเนี่ยรีวิวนะเป็นยังไง
อืม
ไม่เอิกนี่ไม่เอิกเอียงนี่ไม่ไฟบ้านหรือเสียงไฟ
ไอ้เจียงไข่
อ๋อกระดาษปูนเนาะ
กระปูน
งานวาวเอาเหลือมครับดวงนี้อันดวงมันตีลังกามือนั่นบ่
ดวงดีขึ้นแล้วครับสอดแจ้งแล้วนะ
เออสอดแจ้งแล้วเนาะนี่เอาอยู่แล้วเอา
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
เอานี่ดวงนี้ขนาดเท่าใดนี่น้ำเงินเนี่ย
น้ำเงินร้อยหกสิบเส้น
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ส่งเอียงนี่ส่งมาแตาไสนี่ทางจังหวัดใดต้นตำรับ
ขึ้นเอา ขึ้นเอา
ต้นตำรับเอาเหลือมมันเนาะครับอันนี้เด้จุฬานี่ของไผ
จุฬาบ้านมีผู้ใดจองอยู่
โอ้ข่อยมักวาวส่งนี่ปะ
อืม
จุฬาดวงนี้ส่งงามส่งงามเอาเหลือมจัดส่งครับนี่ครับติดนี่แหละครับงานติดผ้า
อารมณ์
ผ้าล่มเนาะอันนี้อันนี้เป็น
ตีบ่ค่อยละเอียดปานใดดอกตีบ่ค่อยละเอียด
เป็นผ้าชนิดแบบบ่เคลือบเนาะสองฝั่งคือกันแต่ว่าดวงนี้นี่เป็นผ้ามาจากผม
กะไรบ่มีหาง
ฝั่งหนึ่งสีสีบ่เคลือบแต่ฝั่งหนึ่งนี่สิเคลือบยางครับติดถือทางบ่ล่ะนี่
บ่บ่มีหาง ถือว่าถือที่ดอก
โอ้ถืออยู่ถืออยู่ <laughs> เป็นวาวไม้ไผ่ครับราคานักศึกษาเนาะไผบ่มีค่าหอค่าเทอมก็มาเอาน้ำเอาเหลือมได้เด้อนักศึกษา
โอ้โห
นักศึกษาใช่มันบ่ <laughs> เนี่ยคือว่ากล้าปากมัน <laughs> อ่ะ <laughs> นี่นี่เบิ่งเป็นแบบอย่างครับคนเขาหลบเมีย
อืมอืมอืม
<laughs>
เอาเบิ่งเอา
นี่ครับพี่น้องผู้ใดสนใจงานเอาเหลือมก็ติดต่อมาได้ครับตลอดปีครับเราเฮ็ดเบิดปีครับวาวนี่บ่เฮ็ดแต่ยามนอนมื้อคืนฮอดตีใดมื้อคืน
มันเกินหอนหกทุ่ม
หกทุ่มติดอยู่นี่ผู้เดียว
ติดอยู่นี่ผู้เดียวทั้งประกอบน้ำ
ตั้งประกอบแล้วก็ติด
ทั้งประกอบทั้งติด
นี่นี่แหละครับนี่นะครับ
มาครับ
ยังแต่เอาไปนอนน้ำครับ
ครับ
ถ้ามันนอนน้ำได้นี่ก็นอนแล้ว
เอา
เนาะฝากไว้เนี่ยนี่เอาเว้ากับพี่น้องนะ
เอาฝากฝากติดตามละ
เออที่ตาม
<laughs> เบิ้งเบิ้ง
เออ
เบิ้งเหลียงลาปะตองนี่แหละครับช่องช่องเหลียงลาปะตอง
เออ เออเออ <laughs> ลูกศิษย์น้ำจังหน่อยเนาะบายบายเนาะเดี๋ยวออกไปเจอกันเนาะลูกศิษย์เนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคครับนี่แหละครับพี่น้อง